ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับคลิปนี้นะครับอยู่กับ Honda Wave 110i นะครับมีอาการแตะเบรกแล้วก็รถดับนะครับเป็น เวฟ 110i คันเดิมนะครับ ก็นะครับ จากเคสที่นะครับจากคลิปที่ผ่านมาเราได้ทำการไล่ตรวจเช็ค นะครับไฟไปปั๊มไปหัวฉีดไปคอยหัวเทียนกันแล้วนะครับก็นะครับมีความสงสัยว่าเป็นที่กล่อง ECU หรือไม่นะครับก็เลยได้ไปสรรหากล่อง ECU มาทำการทดลองนะครับใช้ในการสตาร์ทนะครับแต่ว่าเราก็มาเจออีกหนึ่งปัญหาก็คือรถแตะเบรกแล้วรถดับนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับเรามาไล่ย้อนนะครับกลับไปในคลิปที่ผ่านมานะครับก็นะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็จะทำการวัดไฟในแบตเตอรี่กันก่อนนะครับไฟในแบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่13โวลต์กว่าๆพี่น้องนะครับ13โวลต์กว่านะครับตอนนี้วัดได้13นะครับ ทีนี้นะครับพอเรารู้ไฟในแบตเตอรี่แล้วนะครับไฟในแบตเตอรี่ออกมาเส้นเหลืองแดงนะครับมาที่แผ่นชาร์จนั่นแหละนะครับออกเส้นนะครับออกเส้นสีแดงมาสวิตช์กุญแจนะครับจากแผ่นชาร์จเส้นสีแดงมาสวิตช์กุญแจนะครับพอเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับก็จะต่อไฟมายังสี ดำน้ำเงินนะครับดำน้ำเงินนะครับเป็นไฟออกมาใช้งานก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้นะครับดำน้ำเงินออกมานี่ก็จะไปรออยู่หน้าอุปกรณ์ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอยหัวเทียนปั๊มติ๊กหัวฉีด นะครับ ไฟในแบตเตอรี่เราวัดได้13โวลต์กว่าๆแต่ว่าไฟมาที่ปั๊มหัวฉีดหรือว่ามาที่อุปกรณ์แค่ 12.2 นะครับเพื่อนๆก็มาอยู่ประมาณนี้นะครับนี่วัดให้ดูอีกหนึ่งรอบไฟในแบตมี13โวลต์นะครับแต่ว่าไฟมาที่อุปกรณ์นะครับ 12.19 หรือว่า 12.22 อยู่ประมาณนี้สูงสุดนะครับ เมื่อกี้ได้ทำการวัดไฟที่คอยหัวเทียนไปแล้วนะครับก็อยู่ที่นะครับ12 กว่าๆนะครับทีนี้วัดไฟมาที่ ECU เส้นเดิมนะครับเส้นเดิมก็คือดำน้ำเงินนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับอยู่12 กว่าๆเหมือนเดิมนะครับก็วัดไฟมาที่ ปั๊มติ๊กนะครับก็อยู่12 กว่าๆเช่นเดิมนะครับดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปวัดหัวฉีดเลยนะครับเพราะว่าหัวฉีดผมก็เคยวัดแล้วก็มาเท่าเดิมถ้าไฟมาที่คอยหัวเทียนเท่าไหร่นะครับ ไฟก็จะไปที่ ECU ไปที่หัวฉีดแล้วก็ไปที่ปั๊มเท่ากันเลยนะครับ นี้นะครับก็ในเมื่อเราได้ทำการวัดไฟมาแล้วนะครับว่าไฟมาอยู่ที่ ไฟในแบตมี13โวลต์นะครับแล้วทีนี้นะครับเปิดสวิตช์กุญแจไฟมาที่อุปกรณ์นะครับที่12โวลต์นะครับ 12.2 โวลต์ประมาณนั้นนะครับทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการถอดกล่อง ECU ออกแล้วก็ทำการวัดไฟนะครับ พอเราถอดกล่อง ECU ออกแล้วทำการวัดกระแสไฟเห็นไหมนะครับจากเดิมไฟมา 12.2 นะครับตอนนี้มา 12.5 อยู่ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ 12.6 ด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ เมื่อถอด ECU ออกไฟมาเต็มเลยนะครับอันนี้มันมีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าอันนี้แบตผมชาร์จมาใหม่มันจะได้ 13 โวลต์นะ ถ้าแบต 13 โวลต์ไฟยังมา 12 ต้นๆแล้วถ้า แบตเตอรี่นะครับอยู่ในค่าที่ปกติประมาณ 12.4 ถึง 12.6 ละไฟมันจะหายไปประมาณ 1 โวลต์ก็คือไฟจะมาแค่ 11 โวลต์กว่าๆนะครับนั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ ปั๊มติ๊กทำงานไม่เต็มที่นะครับติดโค้ดหัวฉีดติดโค้ดติ้นเร่งเพราะว่ากระแสไฟมันมาไม่ถึง 12 โวลต์นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะใส่ ECU ของเดิมติดรถเข้าไปก่อนนะครับใส่ ECU ของเดิมติดรถแล้วก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปทำการวัดกระแสไฟดูนะครับว่าเราติดเครื่องแล้วกระแสไฟจะมาที่อุปกรณ์เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ ECU เดิมติดรถนะครับมี อาการสตาร์ทติดยากนะครับมีอาการสตาร์ทติดยากถีบหลายครั้งกว่าจะติดนะหลังจากที่ได้ทำการสตาร์ทเครื่องไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่าไฟมาที่แบตเตอรี่นะครับ 13.4 13.6 นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือไฟชาร์จเข้ามาบวกนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ ไฟชาร์จที่แบตเตอรี่นะ เป็นไฟชาร์จที่วิ่งเข้ามาบวกที่คอยหัวเทียนนะครับเพื่อนๆทีนี้ผมจะทำการแตะเบรกนะครับพอผมแตะเบรกปั๊บนะครับเพื่อนๆสังเกตดูว่านะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูว่ากระแสไฟมันจะลดลงเหลืออยู่ประมาณ9โวลต์นะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไฟชาร์จเข้ามานะครับที่13โวลต์นะครับ 13.4 กว่าเลยนะครับนี้ ไฟชาร์จมาแรงมาเต็มนะครับทีนี้ถ้าผมแตะเบรกนะครับไฟมันจะหายไปนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะทำการถอดแบตเตอรี่ออกนะครับเพื่อเป็นการ test ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับระบบไฟชาร์จดีนะครับถอดแบตออกรถไม่ดับนะครับ ให้เพื่อนๆสบายใจไปเลยว่าผมถอดแบตออกแล้วนะครับ อันนี้ถอดแบตออกชัวร์แล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับผมก็จะทำการแตะเบรกแล้วนะครับว่า อยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาผมแตะเบรกรถมันจะมีอาการ ดับนะครับมันเป็นยังไงที่ว่าแตะเบรกแล้วอาการมันจะดับนะครับ จากมิเตอร์วัดไฟเพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาผมเร่งไฟชาร์จก็จะมาอยู่13โวลต์กว่าๆเป็นปกตินะครับ ทีนี้พอผมแตะเบรกปั๊บเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าไฟลดลงไปที่9โวลต์และรถก็ดับในที่สุดนะครับเมื่อถึง9โวลต์รถจะดับทันทีเลยนะครับ พอรถดับแล้วทีนี้มาสตาร์ทหลายที ก็ไม่ติดนะครับก็ไม่ติดนะครับหลายทีเลยเนี่ยนะครับ นี่สตาร์ทไปสักพักหนึ่งถึงจะติดนะครับพอติด นะครับ สตาร์ทไปเรื่อยๆครับกี่ทีแล้วนับดูดีๆนะครับ เหนื่อยแล้วนะครับนี่ งั้นยังไม่ติดเลยนะครับ พอรถติดแล้วนะครับไฟก็มา 13.6 เหมือนเดิมนะครับ พอรถติดไฟก็มา 13.6 นะครับมาที่คอยหัวเทียนนี่แหละนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าไฟมาที่คอยหัวเทียนก็จะมาที่ปั๊มหัวฉีด นะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ12 โวลต์นะครับ13 โวลต์เหมือนกันนะครับมาเท่ากันเลยพอผมแตะเบรกที่ไรนะครับ นี่แตะให้ดูเลยนะครับ นั่นไฟลงไปที่9โวลต์แล้วก็ดับในที่สุดนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็มีข้อคงจะมีเพื่อนๆสงสัยอีกว่าหลอดไฟท้ายช็อตหรือเปล่าช็อตที่ขั้วไฟท้ายไหมอันนี้ผมได้ทำการตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า ชุดสายไฟไม่มีการรื้อไม่มีถลอกนะครับหลอดไฟใช้ยี่ห้อเกรดดีของแท้ไปแล้วนะครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับทีนี้นะครับผม มีไปยืมกล่องเวฟ125นะครับเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมตัวแรกนะครับมาทำการ test นะครับผมจะใส่กล่อง ECU ของเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมตัวแรกเลยนะครับ ในการ test นะครับ test เพื่อเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆนะครับมันจะได้ผลไหมนะครับจะได้ผลที่แตกต่างหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าใส่เข้าไปแล้วรถจะติดไหม นะครับสำหรับการเอา ECU Honda Wave ในรุ่นแรกๆนะครับมาใส่ด้วยกันแต่ว่าไม่ตรงรุ่นนะครับจะติดไหมนะครับจะมีผลอะไรอย่างไรนะครับ วันนี้ผมมีนี่แหละนะครับ ECU ของ เวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ นี่โค้ดนี้เลยนะครับโค้ดนี้เลยตามรหัสเลยนะครับเมื่อกี้นะครับเบิ่งทันบ่เนาะบ่ทันบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าผมบอกไปแล้วนะว่าเป็นของเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมตัวแรกนะครับKPN นะครับ KPN นะครับได้มาใส่นะครับโค้ด KPN นะ พอใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันจะได้เห็นจะได้เบิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้องนะครับ เหมือนเดิมครับแบตไม่ได้ต่อนะครับแบตไม่ได้ต่อนะครับใส่กล่อง ECU ตัวใหม่เข้าไปแบตก็ไม่ได้ต่อนะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูว่าสตาร์ทกี่ทีติดนะครับ2ทีติดแล้วนะครับเพื่อนๆต่างกันไหมครับกับECU ตัวเดิมนะครับ เริ่มเห็นผลมาแล้วนะครับ จากการที่เราเอา ECU ของเวฟ125 ตัวแรกมาใส่ผลปรากฏว่านะครับถีบคันสตาร์ท2ทีรถติดเลยนะครับไฟชาร์จก็มาเหมือนเดิมนะครับมาปกติ13กว่า 13.6 ประมาณนั้นนะครับในรอบเดินเบา นะครับทีนี้ผมจะทำการแตะเบรกครับรถจะดับไหมมาดูกันนะครับ พอผมใส่กล่อง ECU ตัวนี้เข้าไปนะครับ แตะเบรกแล้วไฟไม่ลดลงเลยนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเป็น ECU ตัวติดรถนะครับ พอผมแตะเบรกแล้วไฟจะลดลงมาที่ 9 โวลต์แล้วรถก็ดับนะครับ แต่ ECU เวฟ125 นะครับ ไฟไม่ลดเลยนะครับ ก็อยู่ 12 โวลต์กว่าๆก็ถือว่าแรงดันไฟมาเป็นปกติอ้าว แล้วทีนี้เราจะฟันธงได้ไหมนะครับว่า ECU ของเราเสียจริงหรือไม่จริงนะครับ ในเคสนี้ผมยังไม่กล้าฟันธงนะครับว่า ECU ของเราเสียนะครับ เพราะว่าที่เอามาลองนี้เป็น ECU ของเวฟ125 ซึ่งมันไม่ตรงรุ่นและก็เวลาเอามาใส่นะครับ สามารถใส่ได้ติดเครื่องได้ขี่ได้ แต่ว่าไฟ engine เครื่องมันจะไม่โชว์นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าผมจะหา ECU นะครับ ตรงรุ่นเมื่อมาทดลองทดสอบเมื่อไหร่ก็ หาได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาอีกทีนึงนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ในการไล่วงจรไฟนะครับ หาความผิดพลาดนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้านะครับในเคสแบบนี้ใส่แบตเข้าไปรถติดขี่ได้เป็นปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่แบตอ่อนนะครับ แบตอ่อนแบตเสื่อมรถมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ พออนาคตมานะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของอนาคตนะ ลูกค้าจะบอกเราทันทีเลยว่าอ้าวแต่ก่อนไม่มีแบตทำไมรถขับได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นปัญหาเลยนะครับ ดังนั้นเราจึงจะต้องแก้ไขปัญหาให้รถคันนี้กลับไปเป็นค่า standard ดังเดิมนะครับเพื่อนๆก็นะครับคอยติดตามกันต่อไปนะครับ อันนี้เอากล่อง ECU เดิมมาใส่ไฟ Engine ติดแล้วนะครับ แต่กล่องเวฟ125 ไฟ Engine ไม่ติดนะครับเพื่อนๆ